ศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านเหรียญโบราณ วันนี้นำทุกท่านมาพบกับเหรียญอัฐ รศ.114 รศ.114 นี้จะมี 2 รูปแบบนะครับ มีรศ.114 แบบ เลขไทยตัวเล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นเศียรกลับนะครับนี่ครับ114 ตัวเล็กจะเป็นเศียรกลับนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ114 ตัวเล็กเช่นเดียวกัน เป็นเศียรกลับนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ114 แบบ ตัวเลข ตัวใหญ่นะครับ เป็นเศียรตรงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ เป็นเศียรตรงนะครับ114 ตัวใหญ่นะครับ และนี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ114นะครับ ตัวเลขตัวใหญ่นะครับ เป็นเศียรตรงที่หายากนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ1อัดนะครับ แล้วก็114 ตัวใหญ่หางยาวนะครับ ฝากไว้นะครับ เรียนรู้ศึกษาผ่านเหรียญเงินโบราณ